อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
นมัสการค่ะ
<laughs> นะฮะอีกกี่วันออกพรรษา ฮะอีกกี่วันออกพรรษา
สาม
ฮะ
สิบ
ต้องอย่างนี้ต้องต้องใช้นี่นี่ต้องอย่างนี้นี่นี่กี่วัน
สาม สามสอง
<laughs> ฮะ สามสิบสามเมื่อวานสามสี่ไงวันนี้
อ๋อ
วันนี้เหลืออีกสามสิบสามวัน โอ้ย เหลืออีกแค่เดือนกับอีกสามวันเองเนาะโอ้โห แล้วอีกกี่วันจะทอดกฐินวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล
สามสิบเก้า
ฮะ สาม
เก้า
เก้านะสามเก้านะสามเก้า ตื่นเต้นทีเดียวตื่นเต้น <coughs> นะก็ ยินดีต้อนรับสู่คนใหม่ที่มานะตั้งแต่พี่แทมมี่ได้เปิดหน้าเปิดตาโชว์สื่อ <laughs> เมื่อวานเล่าถึงอะไร เล่าถึงอะไรฮะ เมื่อวานนี่ มีประเด็นที่ว่า หลวงพี่คมท่านถามว่า เอ๊ะหลวงพ่อรัตตานี่ท่านแข็งแรงมาก แข็งแรงไหม แข็งแรงไหมเอ่ย
แข็งแรง
แข็งแรงนะ โอ้ท่านดูแลตัวเองดีมากๆอ่ะ ตั้งแต่ตื่นนอน นะตั้งแต่ลุก ตั้งแต่ ขบฉันนะ หรือแม้แต่ในเรื่องการออกกำลังกายเหมือนกัน นะ ท่านดูแลตัวเองมาตลอด มีอะไรที่มันผิดปกติ เล็กๆน้อยๆเนี่ย ท่านก็จะรีบปรับเลยเพื่อ เพื่อ สามารถ ให้ร่างกายเนี่ยปรับสภาพได้ไวที่สุด นะท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆแม้กระทั่ง ทิศทางลมแดดต่างๆถ้าท่านรู้เนี่ยนะท่านก็จะรีบ ปรับปรุงแก้ไขเด็ดขาด ทันทีทันใด ท่านเป็นผู้ที่ ต้องบอกว่า ท่านเป็นหัวสมัยใหม่นะท่านเป็นคนหัวสมัยใหม่ โดยปกติถ้าเราเจอ ผู้ใหญ่ เนาะผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะ ก็จะเป็นลักษณะหัวดั้งเดิม แต่หลวงพ่อเราทั้งสองเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีหัวหัวก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ วิวัฒนาการอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ย ท่านก็ปรับ เอามาใช้กับตัวเอง กับลูกๆกับหมู่คณะ <coughs> จึงเป็นที่มาที่ไปของวัดพระธรรมกายว่าทำไมเนาะ วัดพระธรรมกายเนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งเลยไม่เคยอยู่นิ่ง เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปตลอด นะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิม ก็คือหลักการของ ธรรมะ นะแล้วก็กิเลสในกิเลสในตัวคนเนี่ยมันยังตัวเดิมเหมือนเดิม นี่แหละ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะให้ พระพุทธศาสนาเผยแผ่ได้ไวที่สุดนั่นก็คือ ต้องเอาวิวัฒนาการใหม่ๆนี่แหละเทคโนโลยีใหม่ๆนี่แหละมาใช้ ให้มันไปไวที่สุด และอีกประการนึงก็คือเรา ท่านเองเนี่ยจะได้สื่อสารกับ คน รุ่นใหม่ได้ยุคใหม่ได้ ถ้าท่านไม่ใช่เป็นคนหัวสมัยใหม่เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ก็คงชนะใจ หลวงพี่ยากเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ <laughs> นะก็คงอยู่ด้วยกันยาก แต่ท่านเนี่ย คุยกับเรารู้เรื่อง และที่สำคัญคือ ท่านมีโน้ตฮาวที่ที่จะ ทำให้ เราเนี่ยเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น รู้วิธีการสอนนั่นเอง นะและวิธีการสอนเนี่ยคือเอาตัวเองเข้าไปสอน เพราะฉะนั้น สุขภาพท่านเนี่ยจึงแข็งแรงมาก นะ อีกประการหนึ่งก็คือพอท่านรู้เสร็จท่านก็ สอนวิธีการดูแลตัวเองให้กับ ลูกๆที่อยู่รอบข้างนั่นแหละ เพื่ออะไร เพราะ สรีระยนต์เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญทีเดียวที่ จะใช้ทำงานพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยสรีระยนต์นี่สำคัญที่สุดเลย ถ้าดูแลตัวเองไม่เป็นโอ้อย่าไปดูแลชาวโลกเลย เอาตัวเล็กเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ท่านพูดอย่างนี้นะ ตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยยังไปดูแลใคร ขนาดตัวเองยังไม่รักตัวเองเลย เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ใจตัวเองมากๆแล้วอย่ารักตัวเองผิดทาง <laughs> บางคนนึกว่าการพักผ่อน การนอนเนี่ยคือคือสิ่งที่ดีที่สุด จริงๆไม่ใช่ นะ บางทีสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ มันเกิดจากการเนี่ยเราไม่ได้ไป work out มัน เราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่ได้โยคะเราไม่ได้ดูสรีระดูแลสรีระยนต์ของเรา เส้นในตัวเรากล้ามเนื้อในตัวเราเลือดในตัวเรา ลมในตัวเรา เป็นยังไง ไปสังเกตให้ดีนี่วิธีการท่านเป็นแบบนี้ พอท่านเป็นแบบนี้ปุ๊บ นะ ท่านจึงมีสุขภาพดีมากๆจนกระทั่งคุณยายพูดแล้วกันนะ นะท่านเล่าให้ฟังท่านบอกว่าเนี่ย ไอในรุ่นสร้างวัดที่มาด้วยกันเนี่ย นะสิบกว่าท่านเนี่ยนะ คุณยาย พูดออกมาเลยบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยหลวงพ่อทัตตะท่านจะอายุยืนที่สุด ในรุ่นสร้างวัดเอางี้ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ทั้งทั้งที่ภารกิจก็ไม่ได้เบาบางเลย ภารกิจก็มาก แต่ทำไมท่านแข็งแรง ก็แสดงว่าท่านดูแลตัวตัวเองดีมากๆบางคนเนี่ยอาจจะมีข้อแม้นะข้อแม้เงื่อนไข ในการที่จะดูแลตัวเองในการที่จะรักตัวเอง ก็จะไปออกวิธีการอย่างอื่นแทน นะซึ่งก็ไม่ถูกทาง <coughs> จะเห็นว่าเหมือนกับว่าท่านแข็งแรง ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่เนี่ย แล้วท่านเองเนี่ย เมื่อวานก็ได้คุย คุยเดินไป เขาเรียกว่าอะไรเดินย่อยบริหารขันธ์เนาะ แล้วก็ได้สนทนาธรรมกันเนาะ คุย พระอาจารย์อุเทนท่านก็ถามว่าเออเนี่ย หลวงพ่อตาท่านเทศเหนื่อยเนาะ เหนื่อย แค่เห็นท่านนั่ง สี่สามสี่ห้าชั่วโมงก็โอ้โห เนี่ยหลวงพี่หลวงพี่บอกว่าการที่การที่ให้หลวงพ่อท่าน ท่านเทศน์อ่ะ นี่คืออาหารใจเลยนะ <laughs> บอกเลยนะนี่คืออาหารใจของท่านเลยนะ คือถ้าถ้า ไม่ให้ท่านเทศน์นี่สิแปลก แต่พอเวลาท่านเทศน์เนี่ย ไม่รู้ท่าน ท่านไปเอาเรี่ยวแรงเอากำลังมาจากไหนก็ไม่รู้นะ เสียงท่านก็ดัง นะโดยเฉพาะ ถ้าเรื่องใดที่แบบ เทศได้ถึงพริกถึงขิงแล้วก็มือไม้ออกทีเดียว คือท่านเนี่ย มีความสุขในการเทศมากๆถามว่าทำไมมีความสุขในการเทศมากๆ เพราะว่า ท่านเองเนี่ย มีหัวใจแห่งความเป็น เป็นครู สูงมาก ท่านมีหัวใจแห่งความเป็นพ่อสูงมาก ท่านรักทุกคนที่จะเอาไปถึงที่สุดแห่งธรรมนะเพราะฉะนั้น ก็มีวิธีการเดียวที่ ที่จะเอาทุกคนไปได้ก็คือ ต้องชี้ขุมสมบัติ ว่า สิ่งไหนที่จะทำให้ลูกหลานท่านเอาไปให้หมดเอาไปได้ ท่านจึงเทศ นะ ภารกิจสองอย่างนะ ที่คุณยายท่านเคยให้หลวงพ่อสององค์ท่านบอก หลวงพ่อธรรมะเนี่ย ให้ท่านนั่งนั่งหลับตา <laughs> ส่วนหลวงพ่อตาให้ท่านเทศ <laughs> คือ คือองค์หนึ่งเนี่ย รักษาละเอียดนะ องค์หนึ่งอ่ะหยาบ ต้องทำต้องทำอย่างนี้ สองประสานงานถึงจะสำเร็จ นะ แต่ พอเห็นท่านมีเรี่ยวแรงกำลังขนาดนี้นะฮะในขณะที่เทศเนี่ย ขออภัยนะกลับมาที่อสมบัณฑิตนะ นวดแทบแย่นะ อันนี้พูดตามตรงนะ เห็นภาพท่าน ลงมาจากรถเสร็จปุ๊บ ปุ๊บก็ พาเข้าห้องห้องประชุมนะ ถ้าไม่มีหมอ ก็ลูกๆในอาสมนี่แหละช่วยกันขย่ำมานะ เพราะว่านั่งนานเกิน เส้นมันติดเส้นมันยึด ก็คิดดูแล้วกันคนอายุแปดสิบอ่ะ มานั่งเทศสี่ห้าชั่วโมงอ่ะจะทำยังไงได้ ไอเรานั่งฟังเฉยๆยังแย่เลยอ่ะ <laughs> นี่ท่านนั่งเทศสี่ห้าชั่วโมงอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นพอท่านกลับมาที่อาสมบัณฑิตเนี่ยก็ อย่างเช่นสมัยหลวงพี่อยู่หลวงพี่ก็ขาข้างหนึ่งนะพระอาจารย์กิติก็ขาข้างหนึ่ง <laughs> ส่วน อุบาสกก็อ้าว นะลำตัวไป นะ เพราะฉะนั้น ท่านเองเนี่ยจึงเป็นผู้ที่ มีหมออะไรดีๆเอามาหมด เอามาลองหมดอะนะไม่ว่าจะเป็นหมอนวดกล้ามเนื้อนวดเส้นเนื้อนวดกระดูกดัดกระดูกจัดกระดูก อะไรเอาหมด เคยถามท่านบอกว่าเอ๊ะ เนี่ยครับหลวงพ่อ หมอคนนี้เขาบอกว่าเก่งมากๆเลย นะ พอเวลาไปนวดหมอคนนี้คนนี้ก็บอกว่าเก่งมากๆเลย นะ ให้ทายว่าหลวงพ่อท่านพูดยังไง ท่านบอกว่าไงไหม นะต่างคนก็ต้องต่างว่า ต่างคนก็ต้องต่าง โม้ว่าตัวเองเก่ง <laughs> นะแต่สุดท้ายคนที่เก่งที่สุดคืออะไร ก็คือคนที่ รู้ว่า หมอแต่ละท่านเนี่ยมีคุณลักษณะเด่นอย่างไรแล้วเอามารักษาเราได้อันนี้เก่งที่สุด <coughs> และท่านบอกว่า ไอ้ที่หลวงพ่อแสวงหาหมอมาทั้งหมดเนี่ยนะ เพื่อใคร เพื่อใคร ท่านบอก ถ้าหมอคนไหนดีๆเนี่ย จะได้ให้ไปรักษาองค์นู้น ท่านรักหลวงพ่อธรรมะมาก ท่านรักแล้วก็เป็นห่วงมาก การที่ ไม่ให้เอาตัวเอง ก็คือตัวท่านเนี่ย เป็นเครื่องทดลองเนี่ยแล้วจะให้ใคร ให้ใครก็ไม่ ไม่ไว้วางใจเท่ากับให้ตัวท่านเองถูกไหม เพราะฉะนั้นท่านจึงเอาตัวท่านเองเนี่ยเป็นหนูทดลอง พอรู้สึกว่าใช่ดี ก็ส่งสัญญาณไปกับองค์ นะ จำได้ไหมฮะปี สี่สองที่หลวงพ่อท่านขึ้นลงขึ้นศาลนะจำได้ไหมหลวงพ่อธรรมะขึ้นลงขึ้นศาลนะ ขาท่านก็บวมนะ ขาท่านก็บวมบวมมากเลย บวมแล้วก็ดำด้วย นะ แล้วก็ตัวเองก็ต้องไปศาลด้วย ก็ แบกสังขารไป หลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อคุณครูไม่เล็กเนี่ยก็พยายามหาสรรหาหมอ เข้าไปรักษา ให้คุณครูไม่ใหญ่ จนกระทั่งคุณครูไม่ใหญ่บอกเปรย เดินเดินสวนที่สที่สภาธรรมกายสากลนะ เดินเดินสวนกันมา ท่านคุยกันน้อยมากอะนะหลวงพี่ก็เดินตามก็เลยได้ได้ฟัง นะคุณครูไม่ใหญ่บอกว่า หลวงพ่อทัตตะ ยังไม่หมดกรรม ผมยังไม่หมดกรรม นะอย่าส่งหมอมา <laughs> อย่าเพิ่งส่งมาเลย เพราะ ส่งมาก็ไม่หาย เพราะกรรมมันยังไม่หมด ถ้าช่วงไหน ผมพร้อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกหลวงพ่อนะ มึงพูดอย่างนี้นะ ปั๊บเดินมาสวนมาแค่นี้ จบแหละ ตั้งแต่นั้นท่านก็เลย ไม่ได้ส่งหมอท่านใด เข้าไป เพราะท่านบอกว่า แม้แต่จะเป็นหมอวิเศษหมอเทวดา จะมีความเก่งกล้าสามารถขนาดไหนก็ตาม ก็ยังแพ้วิบากกรรม ถ้าวิบากกรรมยังไม่หมด นะยังไงมันก็ไม่หาย แต่ถ้าวิบากกรรมหมด นะ หมอดีมา มาในเวลานั้นพอดีแล้วก็ มันก็หาย นี่ฮะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ นะ นี่คือหัวใจของครูบาอาจารย์นะที่ หลวงพี่ได้อยู่กับท่านเนี่ยเห็นหมดเลยพอเวลาท่านเดินเดินไป มีพระอุปถาก องค์นึง เดินแบบ เดินขยงไง เดินเดินเดินเคยเคยเห็นคนเดินขยงไหม เคยเห็นไหม เดินไปกระโดดไปอ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยนะเออ ท่านก็บอก เอ้ย มันมาเดินใหม่มาเดินใหม่ <laughs> คือ คือเอาจนกว่าเดินให้ได้อ่ะ เดินให้เป็นปกติอ่ะ นะฮะ หรือแม้แต่คนไหนที่เดิน เส้นติดเนี่ย ท่านก็จะเรียกมาแก้ ทันทีทันใดเลย ว่ามันติดเพราะอะไร แก้ให้ได้ เพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้ที่ เมื่อรู้อะไรที่ผิดปกติรีบแก้ รู้ว่าอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมไม่ควรหรือว่าควรแก้ไข ก็ตัดสินตัดใจแก้เลย นะท่านเป็นผู้ที่เป็นต้นแบบ ในการตัดใจ นะสิ่งที่ไม่ดี ในตัวหรือพฤติกรรมหรือนิสัยที่ไม่ดีในตัวเนี่ย เมื่อรู้หรือ มีผู้รู้ แนะ ท่านก็จะรีบแก้ นะในสมัยหนึ่ง นะที่คุณยาย นะตอนนั้น หลวงพ่อก็เพิ่งบวชใหม่ๆนะหมดเวลา <laughs> รู้สึกวันนี้ท่านท่านตีละมุนละม่อมนะ <laughs> ตีเบาๆในสมัยที่ หลวงพ่อท่านบวชใหม่ๆคุณยายท่านถาม ยายถาม ยายยายบอกให้หลวงพ่อเนี่ยนะหลวงพ่อตะนะบอก เดี๋ยวจะให้ หลวงพ่อเนี่ยเทศ ฮะ เทศ ให้ผมเนี่ยนะเทศ <laughs> บอกยายบอก ใช่ เอ้า จะให้เทศอะไรล่ะ คุณยายก็สอนบอกว่าอืม ก็เทศในเรื่องราวตัวเองนั่นแหละ เริ่มต้นน่ะ แล้วก็ให้เริ่มเขียนหนังสือ ฮะให้เขียนหนังสืออีก ท่านบอกว่าตอนนั้นเนี่ย งงมากเพราะว่า ไม่รู้ว่าเทศจะเทศอะไร หรือแม้แต่เขียนหนังสือเนี่ยจะเขียนอย่างไรก็เขียนไม่เป็น นะฮะ แต่ด้วยความที่มีความเคารพรักในครูบาอาจารย์มาก ให้ทำอะไรก็ได้ยาย นะได้หลวงพ่อธรรมะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ ฝึกเลยฮะลุยเลยลุยฝึกลุยเขียนลุย เทศเลย เทศยุคแรกๆก็คือเทศ ธรรมทายาท นะอบรมธรรมทายาท ยุคแรกๆรุ่นรุ่นหนึ่ง นะ รุ่นที่ท่านเองยังนั่งบน กองฟางเทศ แม้แต่ ไม่มีศาลงศาลาอะไรเสร็จเนี่ย วัดพระธรรมกายก็ฝึกคนจากตรงนั้น จากกองฟางนี่แหละ จนสร้าง ศาสนทายาทนะเยาวชนขึ้นมาทีละคนสองคน จนเป็นวัดพระธรรมกายแบบนี้ เนี่ย ถามว่าเริ่มเทศจากไหน จากยายสั่ง เริ่มเขียนตำรับตำราจากไหน จากยายสั่ง <laughs> แล้วยายยังสั่งอีก บอก หลวงพ่อทัตตะ หลวงพ่อ ถ้า ไม่ถึงสิบปี ห้ามออกนอกวัดนะ บอกงี้เนี่ย ส่วนหลวงพ่อธรรมะเหรอ นะฮะ ก็ให้อยู่ในวัดตลอดชีวิต <laughs> คือไม่ต้องออกเลย ดูสินะยายสั่งไว้ว่าหลวงพ่อธรรมะ ห้ามออกจากวัดตลอดชีวิต ทั้งชีวิตนะนะ ส่วนหลวงพ่อตาเนี่ยถ้ายังไม่ถึงสิบพรรษาเนี่ยอย่าออกจากวัด หลวงพ่อหลวงพ่อคุณครูไม่คุณครูไม่เล็กท่านก็ไม่เข้าใจนะเพราะอะไร พอจนจนเวลาเนี้ยตอนเนี้ยท่านบอก อ๋อเข้าใจแล้ว ในเบื้องต้นเนี่ย ช่วงแรกๆที่บวชใหม่ นะพระรูปงามๆอย่างหลวงพ่อธรรมะ ออกวัดไปก็ อันตราย แต่พอท่านบวชได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาคือ การทำงานของเราเนี่ยมันทำงานเชิงรุก มันจะไปกระทบกระทั่ง คนอื่น เยอะ นะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจก็มีคนที่ไม่เข้าใจก็มี ส่วนคนที่ไม่เข้าใจนี่สิ ก็ จะ อาจจะทำให้ท่านเนี่ย นะฮะไม่ว่าจะ ทำร้ายหรือ เป็นผู้ที่ประสงค์ร้าย ก็ทำให้ท่านไม่ปลอดภัย นะจึงทำให้คุณยายสั่งหลวงพ่อธรรมะว่าอืม หลวงพ่อธรรมะ อย่าออกจากวัด นะ ไม่ว่าไปที่ไหนไปไหนไปที่ไหนก็ตามจะสังเกตว่า ท่านไม่เคยเทศนอกวัดเลยนะหลวงพ่อธรรมะไม่เคยเทศนอกวัดเลย นะถ้าไปเทศ ตรงไหนตรงนั้นก็คือเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของเรา ของเราเอง เท่านั้นนะ ส่วนหลวงพ่อตาเหรอ สิบสิบพรรษา นะ พอเขาเรียกอะไรถ้าทำแกล่กล้ามากขึ้น ก็ ออกไปได้ นะถ้าออกไปก็คือออกไปเลย <laughs> โอเคโอ้โหวันนี้นี่ เรื่องหนักนะเนี่ยฮะหนักไหม ฮะดีไหมเอ่ย
ดีค่ะ
ดีนะก็เป็นอันซีนอีกบทหนึ่ง เนาะถ้าจะไม่ให้หลวงพ่อทัตตะเทศเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย <laughs> นี่คือยาชูใจของท่านแต่หลังจากนั้น behind the scene นี่สิ ต้องมาดูแลท่านเนาะ แล้วที่สำคัญคือท่านเนี่ย เป็นห่วงลูกๆทุกคนจริงๆเนาะช่วยดูแล สังขารหน่อย จะได้สร้างบารมีกันไปนานๆเนาะ โอเคอนุโมทนา นะ ถ้าดีก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เยอะๆเนาะ เพื่อให้ สิ่งที่กว่าจะได้มาเนี่ยนะ และกว่าที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่เลือนหายไปแชร์ให้มันเกิดประโยชน์กับครูบาอาจารย์เรากับ หมู่คณะพวกเรา จ้ะ รับพร หลับตารวมใจของเรากลับมาเก็บไว้ที่ศูนย์กลางความบริสุทธิ์ ให้ใจของเราแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้ปีติในบุญ คุณงามความดี ที่เราได้สั่งสมสร้างมา ให้เป็นดวงบุญที่สว่าง บริสุทธิ์ดึงดูดความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาในสิ่งที่ดีให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ปรารถนาได้ทรัพย์ให้มีทรัพย์สมบัติมากมาย ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยไข้อายุขัยยืนยาว ให้ได้สร้างบารมีไปนานๆให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายรู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย เพื่อได้ตามติดติดตาม หลวงปู่คุณยายไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจรับพรนะ สัพพะโร อาวินิมุตโต สัมภสันตามภวันจิโต สัมภเวรมติงกันโตนิพุโตจตุวังภวสาภิติโย วิวันจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันทนาสิ ลิสนิจังวุฒาปจายโนจันตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อ้าวให้ร่ำรวยให้แข็งแรงนะสร้างบารมีกันไปนานๆนะ นะก็ ความคืบหน้านิดหนึ่งเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ทีมงานช่างก็จะมาแล้ว นะช่างมาก่อนกระจกนะ <laughs> ตอนนี้หน้าต่างกระจกสีเจ็ดบานเนี่ย นะออกมาจากสิงคโปร์แล้วนะ อีกไม่นานก็จะ ถึงท่าพอเซาท์แฮมป์ตันนะ แล้วเราก็จะอัปเดตความคืบหน้าไปเรื่อยๆ เพราะเรากำลังจะ ทำความอัศจรรย์ เป็นหน้าต่างที่ อัศจรรย์ นะ แหมถ้าจด Guinness Book ได้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ธรรมดายากที่สุดแล้ว แล้วเราก็จะได้ เตรียมตัวนะครับ ปฏิสังขรณ์กันอีกรอบหนึ่งทีเดียว นะอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งส่งกำลังใจพร้อมให้ทุกคน นะแข็งแรงยิ้มใสปิ้ง อ่า แล้วเดี๋ยวเจอกันในทุกๆเช้าเจริญพร